สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP ครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ ดันเก่าแล้วก็เอามาให้ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับประจำวันพุธนะครับก็คือมันก็คือวันอังคารตอนเที่ยงคืนนะตีเป็นวันพุธละกันนะครับอ่ะโอเคก็คือดัน ผมได้ทำการให้แผนที่แล้วก็ให้ทำการเรื่องของการอัพ stat เอ่อ stat ต่างๆที่ผมอัพนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบางคนที่ขอดูมาเนาะผมก็จะให้ดูด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ เป็นดันระดับเอ่อค่อนข้างจะ เอ่อง่ายอยู่ถือว่าพูดถึงก็ง่ายไหมก็ ง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เป็นดันระดับ medium เองนะครับแล้วก็มีตัวของ เอ่อตัวนี้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะของ ของเทคหลักนะครับที่เราจะได้เนาะก็จะเป็นตัวของ เล็กอ่า ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันบั๊กหรือเปล่านะอันนี้ผมน่าว่าน่าจะบั๊กนะเพราะว่าของธรรมดาในดันหนึ่งอ่ะในดันหนึ่งจะมีของธรรมดาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นซึ่งดันเนี้ยมันเป็นดาบนะครับซึ่งผมได้ข่าวมาว่าดาบในดันเนี้ยจะเป็นดาบสีฟ้านะครับซึ่งบางคนที่ ดาบ ยังไม่แรงพอนะครับก็คือแบบยังอยู่ที่ประมาณร้อย สองร้อยอย่างเงี้ย หรือว่าร้อย ร้อยห้าสิบเลยอย่างเงี้ยนะครับควรมาหาจากดันนี้นะครับผมว่าเห็นเขาบอกว่าดาบนี้เป็นดาบระดับสีฟ้านะเออเป็นบูปินสีฟ้านะครับซึ่งค่า damage มันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เอ่อน่าจะรูปรูปน่าจะ bug นะครับจริงๆน่าจะเป็น เทคทีเล็กมากกว่านะครับแล้วก็จะเป็น tech teleport แล้วก็ดาบแล้วก็เป็นรองเท้าเทคนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งดันนี้ก็ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ ง่ายๆสำหรับ อ่าเราแล้วเนาะคือว่าเยอะแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆยากันสลบไม่ต้องเอาไปก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าผมเอาไปแค่เผื่อเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลย นะครับเอาไปแค่เผื่อเฉยๆไม่ได้มีอะไรเพราะเอ้ยต้องเอาไปไหมวะเอ้ยต้องเอาไปต้องเอาไปเออลืมลืมต้องเอาไปเพราะว่าวันนี้เราเจอกับบอสแมงกะพรุนเออ ซึ่งผมก็จะใช้สไตล์เดิมนะก็คือใช้วิธีใช้ใช้ดาบฆ่ามันละกันเนาะโอเคก็เตรียมเป็นไอ้นี่รองเท้าไอ้นี่ไปนะครับรองเท้าว่ายน้ำเนาะเท้ากบนะครับอ่ะเตรียมเท้ากบไปเลยนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวผมลงเลย ซึ่ง กับดักมีแค่อ่า lava jump กับเอ่อ trap ป่ะเออประตู trap นะครับอ่ะ อันนี้เป็นประตู เอ่อไม้นะครับที่กั้นไว้ให้เราไปทางขวามือนะครับทางนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอไอ้ที่กระโดดแล้วเราจะต้อง กระโดดเลยนะครับเราจะไม่ต้องออกไป save หรอกเพราะว่าออกไปเดี๋ยวก็แป๊บเดียวแล้วเข้ามาใหม่ละโอเควิธีการกระโดดก็คือเล็งตรงเหมือนน้ำแข็งฮะอันนี้ง่ายๆนะเพราะว่ามันไม่มี ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็แค่วิ่งมาแล้วก็กระโดดถึงไหมอุ้ยถึงเกือบไม่ถึง ดีนะที่ถึงอยู่โอเคแล้วก็เล็งตรงกลางๆครับอันนี้ก็เล็งตรงกลางๆเอาแล้วก็ วิ่งไปแล้วก็กระโดด อึ๊บอ่าถึงนะครับผมกระโดดถึงด้วยโอเคมีตัวอะไรไหมมีจาวบาเหรอเออก็ปกตินะครับอันนี้ก็ห้องปกติเลยไม่มีอะไรเนี่ย ดันนี้น่าจะเป็นดันแรกๆเลยมั้งเพราะว่ากับดักอะไรก็ยังไม่มีมาเสริมมานะครับ ห้องนี้เป็นห้องของไดโมโทดอนนะครับเป็นเป็นตัวที่ ผมชอบเรียกมันว่าเอลูกสไปโนอ่ะเออผมชอบเรียกลูกสไปโนมันจะติดเทอร์โบนะใช้ดาบฟันไปเลยท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากครับใช้ดาบฟันเดี๋ยวมันก็วิ่งเร็วมากๆนะดู นี่วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไวโอ้โหเราต้องบวกอ่ะเราต้องบวกนะครับห้ามหนีนะถอยหลังฟันไม่ได้นะตัวนี้มันเหมือนจะ มันสามารถตีตีกับระยะเดียวกันกับดาบเราฟันได้อ่ะเออผมจำไม่ผิดอ่ะ เห็นปะต้องต้องวิ่งเข้าตัวมันอย่างเดียวเลยปะเนี่ยต้องวิ่งเข้าตัวมันอย่างเดียวอย่าให้มันอย่าถอยหลังฟันนะครับถ้าถอยหลังฟันแล้วมันจะตีเราได้นะครับ เนี่ยต้องมุ่งหน้าหามันอย่างเดียว เนี่ยโดนนิดหน่อยก็วิ่งต่อฮะอย่าอย่าอย่าไปหัน อย่าหันไปฟันนี่ต้องวิ่งต่อไปเรื่อย รอใหม่ฮะรอใหม่อ่ารอรอตัวไหนวิ่งมาก็ ชาร์จเลยฮะ โอ้ย แย่แล้วโอ้ยแย่แล้วเนื้อเนื้อ เนื้อเต็มเลย มาแล้ว โอ้โหเห็นไหมผมต้องวิ่งบวกอย่างเดียวครับถ้าไม่วิ่งบวกเราจะโดนมันตีฟรีนะครับโอ้โห ของยังเยอะ เดี๋ยวเราต้องทิ้งไปบ้างแล้ว น้ำหนักเยอะมากครับเนื้อมันเนี่ย เยอะมากๆครับตัวนี้หาเนื้อน่องได้นะตัวนี้หาจากไอไดโมโทดอนในป่าเรดวูดนะครับก็คือหาเนื้อน่องได้นะครับผมโอเคใครที่แบบว่าแต่เนื้อน่องมันให้น้อยมันไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ข้ามไปปกติเลยห้องนี้เป็นห้องกว้างที่เป็นห้องว่างนะครับ เออห้องกว้างที่เป็นห้องว่างงงเลยต่อไปเป็นห้องของ แมงมุมติดเทอร์โบนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะก็แค่ตัวใหญ่ใช่ปะตัวใหญ่มั้ง อ๋อตัวเล็กตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ เนี่ยเราก็ยิงมันนะ เนี่ยยิงมันนะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ติดเทอร์โบอะไรขนาดนั้นนะก็แค่คือแมงมุมอ่ะมันเดินไวอยู่แล้วใช่ป่ะปกติก็แค่จะเดินไวเพิ่มนิดนึงแค่นี้เดียวไม่ได้อะไรขนาดนั้นเห็นไหม เนี่ยก็แค่นี้นะครับใช้ปืนยิงเอานะครับจะได้ไม่ช้าเนาะ เราใช้ดาบฟันเดี๋ยวเราติดค่าสลบอีกเปลืองของนะครับ โอเคมันมาจากข้างหลังเราครับถอยหลังไปอุ้ยเกือบโดน หนึ่ง สองตัว อีกตัวนึงอยู่ตรงนู้นฮะ โอเค รอครับรอ อย่าเกิดฝั่งนี้นะโอเคไม่เกิดฝั่งนี้ฮะเอ้ยนี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง หนึ่งตัว สอง สาม โอเค ครบแล้ว นี่นะครับ แค่นี้หมดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะดันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆเนาะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคปะ ห้องนี้ เอ้ย ห้องนี้ เอ้ย ผมลืมบอกว่าดันนี้ต้องเก็บกล่องด้วย กล่องอะไรช่างมันฮะ เก็บให้หมด เพราะว่าดันนี้มันให้เวลาน้อย เออ ลืมลืม เกือบแล้ว เกือบเวลาหมด ถ้าเวลาหมด ถามว่าเวลาหมดจะเป็นอะไรไหมพี่ ก็นั่นแหละฮะ game over ฮะ นี่แหละ วันนี้นี่คือข้อ นี่คือความ อ่า เราต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือ เราต้องใช้ความเร็วนะครับ ในการวิ่ง โอ้โห แล้วมันก็จะมีนี่มาถ่วงไว้ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เราจะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับ ตามทางเลยที่ผมให้ไว้นะครับ ตามทางที่ผมให้ไว้เลยนะครับ ห้องนี้จะ อ่า เป็นห้องของพรีเมียมก่อน เฮ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน เนี่ยจะเป็นของพรีเมียมนะครับ เราจะมาของพรีเมียมก่อนนะ เพราะว่าเราจะเอาเวลาเพิ่มครับ เฮ้ย ด่านนี้ดันร้อนเหรอ ทำไม โอเค เฮ้ย ผมกินน้ำ กินน้ำเกินไปนึง โอเค ได้แล้วครับผม กล่องพรีเมียมชิ้นแรกนะครับ เป็นฟีโรโมนนะครับ ต่อไปเป็นกำแพงตุ้มตั้ม เอ้ย ตรงนี้ ใช่ไหม มันจะมีกำแพงตุ้มตั้มก่อน เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้กล่องเปล่า อันนี้กล่องเปล่า ต้องเอาด้วยนะท่านผู้ชม เอาให้หมดนะฮะ เอาให้หมดเพื่อเพิ่มเวลานะครับ นี่เพื่อเพิ่มเวลาเอาให้หมดนะ ตรงไหนมีกล่องมีอะไรนะครับ เอาให้หมดนะ เดี๋ยวผมพาไปเอากุญแจนะครับ แล้วก็จะกลับแล้วฮะ โอเค ตรงนี้ มีกับดักไหม ไม่มีกับดักใดๆนะครับผม เข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีแค่กับดักกำแพงตึ้มตั้มตรงไหน กำแพงตึ้มตั้มอยู่ตรงไหนเนี่ย กำแพงตึ้มเดียว น่าจะตึ้มเดียวหายมั้งอันเนี้ย ตึ้มเดียวหายแน่ๆเลย เพราะมันไม่มีสโลว์ออกมา อ่ะ โอเค เป็นตึ้มเดียวหายนะครับผม ง่ายๆเนาะ โอเค ได้แล้วครับ กล่องกุญแจ เรียบร้อยฮะ เป็นตึ้มเดียวหายแล้วรีบกลับนะครับผม ก็วิ่งไปเลย เดี๋ยวห้องเดโมโทดอนมันจะมีสองกล่องที่เรายังไม่เก็บใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้วยนะครับ จริงๆก็เป็นห้อง เอ้ย เป็นดันที่รู้สึกใช้เวลานิดเดียวก็จริงนะ แต่ว่า มันรู้สึกลำบากตรงที่ว่าจะต้องนั่งเก็บกล่องทุกกล่องเพื่อจะเพิ่มเวลาไม่ให้มันหมดนั่นแหละ นะครับ ขั้นต่ำผมอยากให้ท่านผู้ชมเก็บ เก็บเวลาไว้ประมาณห้านาทีนะครับ นี่คือขั้นต่ำที่ฟิกเลยนะ เพราะไม่งั้นจะไม่ทันนะครับ เวลาแบบ วิ่งนู่นวิ่งนี่เผื่อแบบจะทำนู่นทำนี่ก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่รอก่อนนะครับผม ไป ไป โอเค ไปครับผม เดี๋ยวเราจะมาห้องนี้ ตรงนั้นผมเก็บยัง เก็บไปแล้วใช่ไหม โอเค เก็บไปแล้ว ปึ๊บ โอเค กลับมาตรงนี้นะครับ ห้องนี้ยังไม่มีของใดๆทั้งสิ้นนะครับ กับดักก็น้อยด้วย อ่ะ ของที่เรายังไม่เก็บไปเก็บนะ ตอนนี้ เฮ้ย เราเลยมาเมื่อกี้หนึ่งกล่อง เก็บก่อน โอเค เอาเวลาไว้ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณแปดนาทีได้แล้ว โอเค อุ้ย ตกใจหมด เจอเพชร เอ้ย เจอพาราเซอร์ เลี้ยวมาเจอพาราเซอร์พอดี โอเค ผมประมาณเกือบเก้านาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับกันนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชม save ตรงนี้ไว้เลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป save แล้วกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดกระโดดนะครับ ไม่อยากให้พลาดเนาะ ไหนๆก็ผ่านกันมาแล้วนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เราไป save มานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดกระโดดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกระโดดกันเลยนะครับ แล้วเพื่อที่จะไปตรงจุดต่อไปเนาะ ก็เป็นจุดเกิดเรานะครับ โอเค ตรงนี้ก็กระโดดตามปกตินะครับ ก็เล็งไปที่กำแพงตรงนั้นนะครับ แล้วก็กะระยะดีๆครับ แล้วก็กระโดดไป โอเค แค่นี้นะครับ พอ แล้วก็วิ่งจากตรงนี้นะครับ แล้วก็กะดีๆ แล้วก็กระโดดปุ๊บปล่อย โอเค ก็ถือว่าจบแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องของ เอ่อ แองกิโลนะครับ แองกิโล เขาเรียกอะไร แองกิโลติดเทอร์โบนะครับ ก็ปกติเลยนะครับ ห้องนี้ก็ใช้ปืนนะครับ แนะนำว่าใช้ปืนดีกว่า โอเค มันก็จะติดเทอร์โบวิ่งใส่เรา แต่มันก็ไม่ได้เร็วอ่ะ เหมือนเรากด เหมือนเรานั่งมันแล้วเราก็ เออ เนี่ยเนี่ย อ่ะ ดู เนี่ย ก็แค่เหมือนมีคนนั่งมันตลอดเวลา แล้วก็วิ่งมาหาเรานั่นเองฮะ นี่ แล้วก็วิ่งไปใกล้ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าปืนแรงก็ นี่นะฮะ ใส่มันเต็มที่นะฮะ นี่ เห็นไหม บางตัวก็ตายนัดเดียว บางตัวก็ไม่ตายนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตรงนี้หนึ่งตัว สี่ตัว นี่ และอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ข้อ เอ่อ ข้อที่มัน ข้อเสียของมันก็คือ มันจะตีทางด้านซ้ายมือตัวเองเสมอนะครับ เราไปอยู่ทางขวามือมันก็ได้นะ เราไปอยู่ทางขวามือมันก็ได้ มันก็ตีเราไม่โดนแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโดน พอเวลามันตายปุ๊บ เดี๋ยวมันจะติดแงกไง ก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำสูตรนี้เท่าไหร่นะครับ <coughs> ให้ยิงจากข้างหน้ามันนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันจะมีเกาะหุ้มตัวมันอยู่นะครับ ซึ่งไม่ได้นะ อีกตัวนึงอยู่ไหน โอ้โห ดีนะออกมาพอดี โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ แต่ว่า อ่า ผมจะพาไปเอานี่ก่อน ผมขออนุญาตใส่ชุดเทคนะครับ เพราะว่าบางคนก็มีชุดเทคแล้วเนาะ แต่ว่าบางคนก็ไม่มีบ้างนะครับ ไอ้กล่องนี้จะเป็นกล่องพรีเมียม เอ้ยไม่ใช่ กล่อง กล่อง ไม่ใช่กล่องพรีเมียม กล่องธรรมดานะครับ กล่องเป็น normal ธรรมดานะครับ เป็นพวกกล่องยากล่องอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจุดนี้เราจะต้องพาไปเอาของพรีเมียมก่อน อ่า มันไม่มีกับดักนะครับ วิ่งได้เลยตามปกติ ห้องนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องนี้เป็นกล่องปกตินะครับ มาเก็บได้นะ นี่เก็บเพื่อเพิ่มเวลานะครับ นี่ได้ยามาด้วย สองหลอดนะครับ เอ้ย สองหรือสาม สามนี่ต้องเมื่อกี้ ใช่ไหม โอเค อุ้ย โอ้ย เกือบโดน ปึ๊บ เนี่ย มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ด่านนี้จะเสียเวลาแค่ตรงนี้เลย แค่นั้นน่ะ นี่แหละครับผม นี่เสียเวลาแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ห้องข้างล่างนี้จะเป็นของพรีเมียมนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับ พรีเมียมชิ้นที่สองนะครับ มีแค่สองชิ้นนะ ดันนี้ โอ้ย ผมได้ถั่วว่ะ เฮ้ย ผมได้เมล็ดถั่วมา นี่ โอ้โห ได้สิบเม็ดเลยอะ ถือว่าเจ๋งมากอะ <coughs> มันขายอยู่ที่สิบสามชิ้น สิบห้า ember มั้ง โอ้ แล้วผมได้มา สี่สิบห้า ember แล้วเนี่ย ถ้าผมตีเป็น ember จริงๆอะ โอเค ปึ๊บ โอเคครับผม มันก็เสียเวลา แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าดันนี้มันไม่ กับดักมันไม่ค่อยมีแล้วอะ มันก็มีแค่ตรงนี้ผมก็เก็บกล่องมาเกือบครบละนะครับผม ห้องต่อไปจะเป็นห้องของคุณเต่านะครับ ก็คือห้องของคุณคอม ไอ้มันชื่ออะไรนะ คอมโบ คา คาโบ หรือเปล่า ผมจำชื่อเขาไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ห้องนี้มีไอ้นี่อีก มีกล่องอีกใบหนึ่งนะครับ เก็บให้หมดเลยนะครับ เวลาเราจะได้เยอะๆนะครับ อ่า โอเค ห้องต่อไปผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับผม ชุดเกราะธรรมดาทั่วไปนะครับผม โอเค เอ้ย ทำไมนี่ชอบกดผิดตลอดเลย มา ห้องนี้ก็ใช้เป็นดาบฟันได้ไหม ก็ใช้เป็นปืนยิงเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แนะนำเป็นปืนยิงเหมือนกันดีกว่า เป็น เป็นเต่าติด speed นะครับ มีกี่ตัวเนี่ย สามตัว เนี่ยติด speed มันก็เหมือนเรานั่งอยู่บนหลังมันแล้วก็กดเดิน เอ้ย กดวิ่ง เออ อะไรนะครับ ปกติเลย มาละ อืม ยืนใส่กระสุนเท่ๆเลยรอเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ย มีสี่ตัว มีสี่ตัว เว็บ เว็บ สี่ตัว โอเค ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมืด มองไม่ค่อยเห็น อยู่ไกลด้วย โอเค เราก็ยืนบนนี้เลยฮะ เอ้ย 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 มาดิ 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 ไม่ตายว่ะ เฮ้ย สามนัดไม่ตายเหรอ ข้างหลังหนึ่งตัว หุ้ย เร็วอยู่นะเนี่ย แป๊บๆมันมาอยู่ข้างหลังเราละ โอเค โอเค เฮ้ย ทำไมไม่ตาย เอ้ย โดน อื้อหือ โอเค ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย ต้องสาม ต้องสองเม็ดเลยนะ ไม่ตายได้ไง งง อันนี้มีสองตัวครับ เอ้ย เกือบโดน โอเค ตายก่อน อีกสองตัวอยู่ไหน วิ่งมาตรงโน้นนะครับ โอเค อีกหนึ่งตัวล่ะ นี่ไง นี่ไง วิ่งอยู่ นี่มา โอเค ถ้าเราเคลียร์เสร็จเราก็ได้อีกสอง สองนาทีนะครับ โอเค ถือว่าไม่เร็ว ห้องนี้ มา เดี๋ยวเราผมจะพาไปเอาของเทคลองก่อนนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็เดี๋ยวก็จบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเล็กเทอร์โบนะครับ ก็เล็กเทอร์โบวิธีการก็คือรอมันคำรามแล้วก็ปืนยิงมาแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยอะ ผมบอกเลยว่าดันนี้คือเหมือนดัน easy ไหมหรอสำหรับบางคน คงไม่ easy นะแบบเออบางคนก็ไม่ easy แต่ว่าสำหรับผมคง easy แหละเพราะว่าของมันเต็มไง อืมบางคนก็อาจจะพลาดตรงเวลานี่แหละครับ เนี่ยอ่าโอเคอันนี้คือของเทคหลักนะครับผมได้เป็นเทค teleport บางคนจะพลาดตรงเวลานะครับบางคนแบบว่าเล่นจนแบบลืมดูเวลาไปเลยไงเหมือนผมตอนแรกเข้ามาในดันก็คิดว่าเอ้ยอันนี้มันให้แค่ เอ่อสิบนาทีนี่หว่าใช่ไหมเออ ให้แค่สิบนาทีผมก็ลืมดูไปเลย ก็เลยยืนเล่นอะไรเพลินไปหน่อยนะครับผม โอเคห้องข้างหน้านี้ก็จะเป็นเอ่อห้อง เล็กเทอร์โบแล้วนะครับผมก็คือ ก็คือไม่มีอะไรเลยเล็กเทอร์โบก็แค่ง่ายๆนะครับ โอเค โอเคเล็กเทอร์โบก็แค่เข้าไปแล้วก็ใช้ปืนยิงนะมันจะมีแค่สองตัวนะครับ wave ละสองตัวอยู่ไหนอะ โอเค อุ้ยไม่ตาย ไม่ตายว่ะ เนี่ยจังหวะจังหวะมันคำรามเราต้องรีบยิงให้เร็วที่สุดนะมันจะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะ มีไหมอย่าอยู่ไกลโอ้โหอยู่ไกลด้วย โอเค เราติด stun ได้นะครับจากการคำรามของมันอ่ะ เฮ้ยคำรามแล้วตัวเนี้ย โอเคโหนึกว่าไม่ทัน มันไม่ได้โหดด้วยแหละประเด็นคือมันก็ไม่ค่อยได้โหดอะไรมากนะครับ หนึ่ง สอง ไม่ตายเรา โอเคตายแล้วข้างหลังมาครับ ข้างหลังมาด้วยตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ทันแน่เลย โอ้โหโอ้โหโอเค ถือว่าโดนกัดไปหนึ่งที โอเคยังถือว่าดีอยู่นะครับอ่าห้องห้องข้างบนนี้ก็มีตัวสู้นะครับห้องข้างบนนี้ก็จะมีตัวสู้ก็คือห้องเมกาทิเลียมนะครับซึ่งผมจะไม่พาไปแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรในห้องนั้นนะครับไปแล้วก็เสียเวลาเปล่าๆนะครับ โอเคต่อไปเป็นห้องของ บอสแล้วนะครับผมห้องบอสก็ เอาง่ายๆก็คือตัวแมงกะพรุนนะครับใครอยากได้เทคเออใครอยากได้ทีเล็กก็เอาชิปได้เนาะวิธีการเอาชิปก็คือกดตรงนี้นะครับผมกด take all นะครับอ้าวเฮ้ยหายนี่กด take all นะครับนี่ก็คือจะเข้ามาเลยนะครับเป็นชิปที่ไม่ติดไอ้นั่นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการ save ก่อนออกไป save แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมในห้องนี้เนาะ เดี๋ยวเตรียมของรอเลยละกันปืนไม่ได้ใช้นะครับอาจจะเป็น ยาอ่าเป็นไอ้น้ำก็ไม่ได้กินเนี่ยยากันสลบแล้วกันโอเค อืมยากันสลบแล้วก็เอาเป็นน้ำเผื่อไว้เผื่อมันบั๊กอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้จริงๆอันนี้ก็ดีนะยาเนี้ยนะครับยาเพิ่มเลือดเพิ่งได้มาจากนี่แต่ว่าผมไม่คงไม่ใช้หรอก โอเคเดี๋ยวคงใส่ชุดนี้เลยนี่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เราไป save กันมานะครับผมก็จะเตรียมของประมาณนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ จะกินเป็นยาตีแรงแล้วก็รับเป็น Weekly Dungeon นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลงไปสู้กับ บอสดีกว่านะครับบอสน่าจะเป็น ถูกใช่ไหมอ่าโอเคถูกถูกตอนแรกนึกว่ามันผิดไงตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะใช่บอสนี้ไหมวันนี้เออบอกว่ามันเพิ่งเจอไปไง ใช่ไหมเราเพิ่งเจอกันไปเองนะ โอเคเจอละ จริงๆคือแบบเนี้ยช้านะครับวิธีผมคือบอกเลยว่าใช้ได้แต่ปลอดภัยไม่โดนตีแน่นอนอ่ะอ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่เอาแน่นอนดีกว่าเอาประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่โดนตี แต่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนตีได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะแบบว่ายน้ำช้าหรืออะไรอย่างงี้ว่ายน้ำติดหรืออะไรอย่างงี้นะครับ หันหลังมายิงเพลินไปหน่อยว่ายไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาง่ายๆคือมันผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับวิธีนี้ ซึ่งก็แบบเอ่อแต่ว่าวิธีการการใช้ดาบอะให้มันให้มันอ่ามาเขาเรียกอะไรนะ ให้มันมาตีเราอะเอออันนั้นอาจจะ เร็วกว่านะครับ โอเคโอ้ยอาจจะโดนได้ตรงนี้ เพราะว่าเราว่ายว่ายน้ำไวเพราะว่าแบบเรามีเท้ากบไง โอเค โอเคได้อีกประมาณสัก สองถึงสาม ลูกนะครับ อืมอ๋อลูกเดียวโอเคเฮ้ย โอ้แย่แล้วมันแยกร่างออกอะ โอเค ช้านะครับช้าแต่ชัวร์ คือตอนนี้ค่าอาหารผมจะลดแล้วอะ จริงๆผมให้มันช็อตแล้วผมฟันเลยดีไหมวะผมกำลังคิดอยู่นะประเด็นตอนนี้คือกำลังคิดอยู่เพราะว่าค่าอาหารผมจะหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าค่าอาหารผมหมดผมอาจจะทำให้ตัวผมเองสลบได้นะครับนี่คือข้อเสียอย่างยิ่งเลยการใช้สูตรนี้ อีกสักพักหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือตัวมันยัง เลเวลเอ้ยไม่ใช่เลเวลเยอะเขาเรียกอะไรนะมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ มันยังเลือดเยอะอยู่อะเออรอให้แบบดาบฟันทีเดียวตายได้ก่อน โอเค รอจังหวะ รอแค่จังหวะแบบเออให้มันเลือดไหลน้อยนะครับ โอเคยังยังไม่โดนช็อต โอ้เกือบโดนแล้ว ต้องว่ายไปมุมมุมแมปมุมแมป โอเค โอเคเลย โอ้ไม่โดน โอเคผมจะตายแล้วเนี่ย ผมจะตายเพราะว่าค่าอาหารผมหมด ไม่โดนว่ะ มันช็อตผมไม่โดนเองนะ ไม่เกี่ยว โอเคเลยผมโดนละ ได้ได้โอกาสกินนะครับ เฮ้ยกินยาสลบด้วยโอเคยาจะสลบด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสลบนั่นเองเฮ้ยแย่แล้ว อืมช็อตไม่โดน แล้วผมตึงไง แล้วผมหันหลังยิงแบบตึงๆ เฮ้ยมันมีตัวใหญ่อยู่นี่ว่ะ นี่เป็นไงโอ้โหรู้ด้วยว่าตัวนี้ต้องตายแน่ๆ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่แล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้โห เป็นไง เป็นไง เป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์ครับผม ที่โดนช็อต เราต้องโดนช็อตบ้างนะ เพื่อจะได้กินอาหารนะครับ โอ้ ไม่โดนครับน้องเอ้ย โอ้โห โดนจนได้ โอ้โห ดาบฟันแล้วฮะทีนี้ ต้องดาบฟันแล้วฮะ มาดิ มาดิ ดาบฟันแล้วนะ มาดิ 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 ดาบฟันแล้ว เอ้า หนี หนีทำไมอ่ะ ดาบฟันแล้วมาดิ มา มา ดาบฟันแล้ว ช็อตหน่อย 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 ต้องการให้ช็อต เร็วๆ เร็วๆ ดาบฟันได้นะฮะ ตอนนี้ก็คือดาบฟันได้ละ เอ้ย แยกออก แยกร่างเหรอ อืม มา มา ไปไหน มานี่ เร็ว มันหนีแล้ววะ เฮ้ย มันหนีแล้วอะ โอเค เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ จริงๆ คือใช้ดาบฟันตั้งแต่แรกก็คือจบแล้ว ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไปผม <laughs> คือผมเป็นคนที่แบบเล่นอะไรเรื่อยๆไง โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้มีแจ้งเตือนจากคลิปจาก YSNDP นะครับ คลิปที่มีสาระจาก YSNDP อีกเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ YSNDP ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย